สวัสดีครับวันนี้เกมฟรีผมครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะมารีวิวตัวละครตัวนี้ครับยาจิรุจังครับเป็นยาจิรุจังครับในร่างของวัน Halloween นะครับซึ่งเป็นยาจิรุจังครับที่ค่อนข้างจะน่ารักโคตรๆครับ ซึ่งยาจิรุจังครับในเกม Bleach นั้นค่อนข้างจะมีน้อยนะ ออกมาน้อยครับและก็ร่างร่างนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นร่างที่ดูน่ารักสดใสที่สุดแล้วครับถึงจะเป็นร่างในวัน Halloween หรือวันปล่อยผีก็เหอะแต่ร่างร่างเนี้ยอืดูแบบว่าน่ารักโคตรๆครับดูปีกสิปีกน้อยๆขยับได้ครับและก็มีการตีกลองด้วยซึ่งคอนเซปต์ของร่างร่างนี้ครับก็คือคอนเสิร์ตครับของเหล่าปีศาจในวัน Halloween นะครับซึ่งคอนเสิร์ตของเหล่าปีศาจนั้นก็จะมียาจิรุจังเป็นมือกลองแล้วก็มีฮาอาฮาริเบลเป็นมือเบสหรือมือกีตาร์ครับแล้วก็มีลิลูกะเป็นมือคีย์บอร์ดนะครับก็จะมีสามตัวละครตัวนี้ที่เป็นคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตของปีศาจนะครับในวัน Halloween นะครับค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ออกแบบมาได้น่ารักสดใสโคตรๆครับและก็ดีนะตัวละครตัวนี้ไม่ใช่กากๆนะครับค่อนข้างจะดีเลย ยาจิรุจังครับเป็นสายตีธรรมดานะครับและก็เป็นสายตีไกลด้วยซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ผมคิดว่ามันเป็นสายตีกลางแต่พอไปเล่นจริงๆแล้วมันตีไกลนะครับเป็นยาจิรุร่างสายตีไกลและก็สายตีธรรมดานะครับซึ่งมีพลังโจมตีธรรมดาครับดั้งเดิมอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบสี่นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบสี่นะแล้วก็มี skill ผู้สังหารก็คือจะโจมตีพวกอลันคาแรงขึ้นนะครับ skill link ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน skill คุณสมบัติครับหรือ skill อาร์ บี ก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวกกับลิงก์ด้วย สี่สิบ บวกลิงก์ลิงก์ยี่สิบครับก็กลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็เพิ่มพลังโจมตี skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีไม้ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งตีธรรมดาตี skill และ skill ไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็มีกันน้ำแข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กันไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยโคตรดีครับตรงจุดนี้ถือว่าเป็นข้อดีที่ดีโคตรๆครับทั้งกันไฟและน้ำแข็งครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็มีการทำให้ติดสถานะนานขึ้น ห้า วินะครับ ซึ่งสถานะครับสถานะของยาจิรุจังร่างนี้ก็คือมึนหัวครับ เป็นสถานะที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีครับไอ้เจ้ามึนหัวเนี่ย เพราะถ้าศัตรูติดมึนหัวครับก็แค่จะกลับจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายครับคือสมมุติเรากดเดินซ้ายศัตรูก็เดินไปขวาครับแค่นั้นเลย สถานะนี้ทำให้การควบคุมครับหรือการเดินนะครับจะสลับ ซ้ายขวาประมาณนี้ครับค่อนข้างจะเป็นสถานะที่ไม่ค่อยดีครับไม่ดีเลยนะซึ่งสถานะนี้ครับการตีธรรมดาก็มีโอกาสติดครับสาม skill ก็มี skill ไม่ตายก็มีครับ ซึ่งจุดเด่นๆของยาจิรุจังในร่างล่างนะครับคือ skill สองครับกับการตีธรรมดาครับเพราะการตีธรรมดานั้นค่อนข้างจะไกลครับและก็วงกว้างอยู่ส่วน skill สองนะครับจะเป็นการปล่อยกลองครับปล่อยกลองให้ลอยออกไปด้านหน้าครับซึ่งจะลอยอยู่ประมาณห้าวิครับประมาณห้าวินะศัตรูที่เข้ามาอยู่ในกองครับหรือในวงของ skill นั้นก็จะติดชะงักนะครับประมาณห้าวินะ ซึ่งจังหวะนั้นยาจิรุจังก็สามารถตีอัดเข้าไปได้ครับก็เป็นข้อดีนะครับ และนี่คือรูปภาพครับรูปภาพของยาจิรุจังนะครับโอ้โหค่อนข้างจะดูสวยงามโคตรๆกับรูปภาพเนี่ย เป็นยาจิรุร่างที่ผมเห็นครั้งแรกแล้วผมยิ้มเลยนะผมยิ้มเลยนะครับถึงจะเป็นสายตีธรรมดาที่ผมไม่ค่อยชอบก็เหอะแต่ผมยิ้มเลยครับเพราะความน่ารักสดใสของร่างร่างนี้ครับ ดูแบบว่าเป็นปีศาจน้อยปีศาจกองนะครับโอ้โหดูค่อนข้างจะออกแบบมาได้ดูสดใสแอ๊บแบ๊วโคตรๆครับชอบโดนใจนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวผมจะจัดการศัตรูตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดู skill กันนะ เริ่มจากการตีธรรมดานะครับการตีธรรมดานั้นจะเป็นการตีกลองครับแล้วก็ปล่อยคลื่นเสียงออกไปนะครับค่อนข้างจะไกลอยู่นะแล้วก็วงกว้างนะครับ skill หนึ่งครับ skill สองครับ skill สองพอปล่อยไปแล้วจะคงอยู่ประมาณห้าวินะครับ skill สามครับทั้งหน้าจอ ยาจิรุจังครับเป็นตัวละครที่เล่นได้นะครับเล่นได้เลยค่อนข้างจะตีไกลอยู่และการตีธรรมดานั้นค่อนข้างจะวงกว้างอยู่นะครับ ส่วนจุดเด่นๆครับอย่างที่บอกไปครับจุดเด่นๆก็คือ skill สองครับ skill สองนี่คือจุดเด่นๆมากๆครับส่วน skill หนึ่งนั้นจะโจมตีไปด้านหน้านะครับจะเป็นการปล่อยคลื่นเสียงออกไปด้านหน้าส่วนสามนั้นจะโจมตีทางหน้าจอนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เล่นง่ายครับและก็เล่นดีนะครับค่อนข้างจะเล่นดีเลยเพราะมีการกันไฟด้วยกันน้ำแข็งนะครับเล่นดีเลยเป็นตัวละครที่ถ้าได้มาก็ลองปั้นเล่นดูนะเพราะมันไม่ได้อ่อนนะครับตัวละครตัวนี้ไม่ได้อ่อนนะครับค่อนข้างจะดีเลยด้วย โอเค เจอบอสครับ เรามาดู skill ไม่ตายกันเลยครับ skill ไม่ตายบอกเลยครับว่าน่ารักแอ๊บแบ๊วสดใสสวยงามมากๆครับ ส่วนเครื่องประดับครับ เครื่องประดับของยาจิรุนั้นก็เน้นในด้านของ Attack ครับ เน้น Attack ไปเลยนะครับ เน้น Attack เน้นค่า cri ครับ cri กับ Attack ไปเลย เพราะตัวละครตัวนี้เอาไปลงเล่นด่านครับ เอาไปลงเล่นด่านนะ คงไม่ได้เอาไป พี วี พี หรอก เพราะฉะนั้นก็เน้นในด้านของ Attack แล้วก็ cri นะครับ Attack กับ cri ไปเลย ส่วนลิงก์ครับ ลิงก์จะใส่เป็นเพิ่มพลังโจมตีของธรรมดาเพิ่มขึ้นนะครับไม่เอาลิงก์ถึกนะตัวละครตัวนี้ครับผมอยากให้เน้นในการตีธรรมดาไปเลยก็ใส่ลิงก์ในการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาเพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ไปเลยครับส่วนการเล่นครับการเล่นของยาจิรุจังก็สามารถเอาไปลงด่านได้หอคอยก็ได้ ซึ่งด่านอ่าด่านที่เป็นสีฟ้าที่เป็นอารันคานั้นยาจิรุจังลงได้หมดนะครับเอาไปลงน้ำหอมก็ได้นะน้ำหอมก็ได้นะครับเพราะยาจิรุจังนั้นมีการกันน้ำแข็งกันไฟด้วยถ้าเจอด่านน้ำหอมที่มีไฟมีน้ำแข็งครับยาจิรุจังครับก็สามารถเดินผ่านเข้าไปได้เลยนะครับค่อนข้างจะดีและมีประโยชน์เลยตรงที่ว่ามีทั้งกันไฟและกันน้ำแข็งนะครับเป็นตัวละครที่ดูน่ารักแอ๊บแบ๊วครับแต่ค่อนข้างจะเก่งนะครับค่อนข้างจะเก่งเลยเล่นได้ครับเล่นได้และเล่นง่ายนะครับเป็นตัวละครที่เล่นง่ายและเล่นได้นะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับนี่เกตาคลิปนะสวัสดีครับ